รู้ไหมครับว่าโบนัสที่เราเฝ้ารอสิ้นปี จริงๆแล้วมาเริ่มต้นจากที่ไหน และโบนัสจริงๆแล้วมันไม่ใช่สิทธิ์นะครับ โบนัสไม่ได้มีมาตั้งแต่สมัยโบราณนะ จริงๆแล้วระบบโบนัสของไทยเริ่มมาจากธุรกิจของชาวต่างชาติ ช่วงยุคอุตสาหกรรม ราวรัชกาลที่ หกถึงเจ็ด ตอนนั้นมีโรงงาน โรงพิมพ์ โรงทอผ้าที่มีพนักงานจำนวนมาก บริษัทชาวต่างชาติบางแห่งนะครับ เริ่มให้เงินพิเศษสิ้นปีเพื่อจูงใจให้คนอยู่ต่อ เพราะหาคนใหม่มันยาก ก็เลยมีโบนัสเกิดขึ้น หลังจากนั้นครับ บริษัทไทยก็ค่อยๆทำตาม โดยเฉพาะธุรกิจที่แข่งขันสูง หรืออยากรักษาคนเก่งไว้ ฟังดูดีใช่ไหมครับ แต่รู้ไหมว่าโบนัสไม่ใช่สิทธิ์ นายจ้างจะให้หรือไม่ให้อยู่ที่ผลประกอบการและดุลพินิจล้วนๆ จะเรียกร้องแบบฟันธงไม่ได้ แต่ก็มีบางที่สัญญาไว้ว่าต้องได้ นั่นแหละถึงจะกลายเป็นสิทธิ์ ฟังเต๋าก่อนและจะเข้าใจโบนัสมากขึ้นครับ